บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของพ่อช่างคมกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 ก็เข้า 38 ตรงๆ เข้า 38 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอามาตามกัน โค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขเข้าตรงๆ เอฟซีเพิ่นก็คือบ่ใคร่เบิ่งล่ะ บ่ใคร่เบิ่งดิ เฮาบ่ใส่สูทขาวไปซักนำหน้าศาลบ่เหรอ เฮาบ่ได้ใส่สูทขาวไปซักนำมันต้นไม้บ่ คนเลขเข้าตรงๆ เข้าตัวเน้น คนก็ยังบ่เบิ่งเด้พ่อช่าง เนาะ แปลกอยู่เด้เนาะ อ่ะ พ่อช่างหวัดดีครับผม หวัดดีครับ
สวัสดีครับผม
เลขเข้าตรงๆ พร้อมก็ยังบ่เบิ่งอยู่ มันเป็นนำเฮาบ่ใส่สูทขาวไปซักนำมันต้นไม้บ่
จังหวะครับ
เนาะ เลขเข้าเขาเรียกพ่อช่างมันยังเห็นเข้าตรงๆ เด้
ครับ
38 ตรงๆ เด้ รัฐบาลไทย บาดนี้สิมาซ้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
มาซ้ำโค้งสุดท้ายกัน
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย เอาอันนี้ขีดเส้นไว้ละ อันนี้คืออันนี้ให้แต่ต่องวดน้อยเนาะ อันนี้ให้แต่ต่องวดแล้วนี่
เขียนใหม่
เขียนเอาใหม่
โอ้ มันมีเลขสามตัวตัวนั้น
อันนี้เลขสามตัว
บ่ อีกตัวหนึ่ง ตัวฝัน
เออ เลขฝันยังบ่ได้ แต่ต่องวด อันนี้มาแต่ต่องวดพุ่นแหม
ครับผม
มาแต่เลขออกแล้วพุ่นแหม
เมื่อพอเพชรมาไว้ รัฐบาลไทยยังมาแล้ว โอ้ย ตำลาวยังมาแล้ว วันที่เท่าไหร่ 26 บ่
วันที่งวด 26 บ่ 26 ก็ 25 นี่ละ
26 บาดนี้ มาฝันได้บัด
ฝันสิ ฝันว่าจังใด เว้าสู่เอฟซีเพิ่นฟัง
เอาเรื่องแรกเลย
เออ
เรื่องแรกคือผมฝันว่าได้ทาสีเฮือนผมใหม่
ทาสีบ้าน
ครับ เฮือนหลังในบ้านผม
เอ้า อันนี้บ่ได้เบิ่ง หัวตาเบิ่งนี่นี่ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเลขสามตัวตรงกันบ่ โอ้ย เลขสามตัวบ่ตรงกัน
ไอ้ทาสีบ้านเฮือนผมใหม่ บ้านนี้ ผมก็ย้านเป็นคือไอ้ที่ฝันมาไอ้เต่าเข้าบ้าน
เต่าเข้าบ้าน
เออ เต่าที่เข้าเฮือนผมที่บอกเลข 58 บัดทีนี้ บ้านเลขที่ผมมัน 95 แม่นบ่
95 บางที 95
ครับ
อันช่วงเต่าเข้าบ้านก็เลขก็ออก 59 บ่
ครับ
มันเข้าตัวกลับเด้
ครับ
มันเข้าตัวกลับ งวดนี้ฝันว่าได้ทาสีบ้าน
ครับผม
บ้านนี้ให้เว้านำแน่บ้านนี้ อันนี้ก็ฝัน บ้านนี้ก็อยากเว้านี่มันตรงกัน
อ๋อ
ฝันว่ายายควรว่านั่นกบอยู่ในไหว่าซั่น
อืม
บาดนี้เราไปเปิดไห เพิ่นก็ว่าหลานเพิ่นละไปหามากบนะ กบหลายโตที่แต่ว่าหันเต้นออกตัวเดียวออกจากไหเปิดไหก็เต้นออกเลยนะ ไปน้ำคุบเอาได้พร้อมเด้ กำแอวพร้อม
อืม
หูเมียขึ้นมาก็มาเขียนใส่กระดาษไว้ เพราะว่ากบตัวหนึงแหมมันโดดออกกบหลายตัวแต่โดดออกตัวเดียว
ครับ บัดนี้พ่อเพชรตีตัวใด
ไว้ กัน159รถแล้ว
โอ้
นี่ล่ะก็คิดว่าสุฟังมันตรงเลขสร้าง เลขก่อสร้างนี่
ครับผม บัดนี้ ฝันว่าแต่นี้แล้วบัดพ่อเพชรมาเอาตำล่าวันที่26บ่
แม่น25ตัวแม่นมันออก25
26มันออกมาขึ้นไหม
บ่แล้วก็มื้อคืนมัน27เด้
ครับพอมาเอาก้อนมือหนึงเห็นไหม
โอ้
ตอนแรกน่ะ บัดนี้ตกแรกมาฝันว่า ผมกับพ่อเพชรได้ไปเกี่ยวเขา
อืม
เขาบัดเขาเตี้ยพ่อเพชรก้มบ่ก้มบ่ได้บานนี้ ข้าขี่โผ
ค่ากี่โพกลมบ่ได้
<laughs> ครับผม ผมก็เลยว่าจังใดก็ต้อง
อืม
เลขบ่เลขผมก็เลขพ่อเพชรสีเขา
มื้อคืนนี่
ครับมันผมฝันก็จะงวด38นั่นแหม
งวด38
ครับผม
อืม
เห็นว่างวด38ที่พ่อเพชรชวนผมไปเก็บห่วงเขาได้ให้หน้าแต่รถเกี่ยวนั่นน่ะ
รถเกี่ยว
ครับผม จังใดผมก็ต้องว่าต้องเข้าเลขรัฐบาลไทย
โอ้เอางวดอันงวดมื้อนึงหั่นก็ฝันเกี่ยวอยู่แม่นบ่
ครับฝันเกี่ยวอดีตผมพ่อเพชรชวนผมไปเกี่ยน
อืม สิบ่แม่น 9559นี่บ่เนาะเนาะ
บานี้ผมก็ว่าเดท่าสีเฮียนผมก็ต้องว่าต้องเป็นบ้านเลขที่
ต้องเป็นต้อง ยังบ่ได้จัดจักบาทเด้ เมื่อวานนี่ไป
ผมก็เลยอั่น ที่มาย้ำมันโค้งสุดท้ายไป
อืม เมื่อวานนี่ซื้อลอตเตอรี่9559ไม่สุดใจเมื่อวาน4ใบเด้
อ๋อ
9559เขาว่าเลขดังมันดังมาจากไส เขาขายชุดหนึ่งนี่ มันนั่นธรรมดามันสิ220บ่คู่หนึ่ง
ครับผม
อันนี้204ที่ซื้อมาบ้านนี่
ครับ
9559ซื้อกลับพร้อม204เด้อ คู่หนึ่งอ่ะซื้อมาบ้านเขาว่าเลขดังว่าซั่นอ้าวดังมาจากไสอีกเนาะว่า
ดังตะได
ดังแต่ใดเห็นบ่แม่เลข9559
ดังเบิดปีเบิดชาติ
อ๋อ เอาใบละ240เด้อว่านี่ซื้อสว่างว่าเลขดังว่าซั่น เออ คู่หนึ่ง
ซื้อมาแพงคือว่าหั่นล่ะวะ
คู่หนึ่งนั่น240คู่หนึ่งอ่ะ ซื้อมา4ใบกลับพร้อมมันก็480มื้อวานนี่ เอาพี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ข้าจะโซกันพันได้เห็นตัวเลขอยู่
กะเลขกับชุดเก่าเหรอครับผม
เลขชุดเก่าพอเลขคำนวณเนาะ
ครับผม
เลขคำนวณใกล้ยิบใกล้
เพียงแต่มาย้ำซื่อๆว่า ฝันจังสั่นจังซี่
อืม
แต่ที่ให้เน้นจริงๆก็คือ95เลยล่ะผม
95เลยเพราะว่ามัน
ครับผม
ฝันว่าได้ทาสีบ้าน
ครับ
เอาบ้านเลขที่95มันก็ตรงกันตัว
ครับผม
อันเต้าเขาบ้านมันจังเข้าตัวกลับ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เต้าเขาบ้านนะ
เพราะว่าไอ้บัดนี้ผมก็ฝันเกี่ยวกับพ่อเพชร ว่าได้ไปเกี่ยวเขากับพ่อเพชร
โอ้ยเลขมันตรงกันสิหาได้บ่น้อ
อ่า
95
บ่ของผมก็ของพ่อเพชรล่ะ คืองวด38จังซี่นะฝันคือกันเลย
โอ้งวด38
ครับ ที่ไล่อยู่กับตอบหน่อย ฝันคือกันเลยบัดนี้มื้อคืนนี่อีก
เมื่อคืนก็ฝันอีก
เกี่ยวกับเขาอีกคือเก่า บัดนี้ หน้าผมมันน้ำท่วมเขามันตาย เขาผมก็เลยไปหว่านเขาใหม่
อืมบ้านเขารอบสอง
หว่าน คาดถมแล้วเป็ดไก่จั่งใดไปกินหมดเม็ดข้าวผมไล่จั่งใดก็บ่หนีอ้าวคือเป็นจั่งซี้บัดนี้
อืม
อย่าว่า กินมากฝันมาก
อืม อย่าว่านอนอย่าว่านอนอย่าว่านอนหลายเด้
ครับผม
เนาะ
กะมาเว้าสู่ FC ฟัง
แม่น
ครับผมตัวเลขบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
เพิ่มแต่แค่
เลขฝัน
เลขฝัน เท่านั้น ที่มาเน้นผมก็เน้นให้เลย95ผมมัก
95โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผมว่าเลขฝันเกี่ยวกับเฮียนผม ว่าได้ทาสีใหม่ บ้านเลขที่ผมก็ 95ครับผม
95เนาะ บนล่างวิ่ง9กับ0เนาะเน้นที่9
ครับผม
94 95 96 04 05 06ถ้า9มากก็คือ95เนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้า0มากก็คือ05ตัวมักตัวชอบ
ถ้าบ่มักที่ผมจับคู่ก็หามาใส่เก้าก่อน
หามาใส่เก้าที่โอ้แสดงว่างวดนี้มั่นใจเก้าแห้งตัวนี้
มั่นใจแฮงแล้วฝันจัง
มันใจเก้าหลายตัวนี้
ฝันจังซี่แหม
เนาะ อืม
ฝันคือจังเกี่ยวก่อนนี่ งวดนี้แฮงมั่นใจแฮงฝันดีตลอด
งวดนี้
ครับ
โอ้แปลว่าฝันดี
ครับ
ฝันมีแต่ใดกับใดเนาะมีแต่ฝันได้เกี่ยวกับข้าวกับน้ำอีก
เนี่ย ครับผม
อืม
ญาติ FC ว่ากินหลายนอนหลายฝันหลาย
มันก็ต้องมีผู้ว่าล่ะคนมันส่วนหลายเนาะ
ครับผม
อืมเอาพี่น้องให้พี่น้องเฮาโชคมาเนาะพอสร้างเนาะ
กะ ครับผม
โค้งสุดท้ายแล้วเน้นย้ำแล้วหาให้ได้เด้อ 95 59กลับนำเนี่ยเพราะว่าเลขพอสร้างบ่ได้ปักหลักเด้เนาะพอสร้าง
ครับ ครับ ครับผมบ่ปักจักเที่ยหรอก
บ่ได้ว่าหลักสิบหลักหน่วยเด้
ครับ
มันคือขี้เกียจโพดแม่นบ่พอสร้าง
โอ้ยผมบ่กล้าหรอกปักหลัก
บ่กล้า บ่กล้าว่าบ่กล้าว่า
ครับ
ขอบคุณหลายๆพอสร้าง
ครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม